เอ้ย Before Sunrise นมเย็นค่ะ อันนี้จะเป็นเมล็ดกาแฟของทางร้านนะคะ ตัว cup ที่เป็น signature ของเราค่ะ เป็นกาแฟชาค่ะ ตัวแรกเป็น Before Sunrise เป็น best seller กาแฟชา Earl Grey ค่ะ After Sunset จะเป็นกาแฟชาพีชค่ะ ส่วน Exotic จะเป็นเมล็ดที่มีกลิ่นชาร์ค่ะ เอ่อ Butterscotch จะออกวานิลาค่ะ ส่วน Rosalina จะออกเป็นกลิ่นกุหลาบ แล้วก็ Sweet Apricot เป็นพีชค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกเมล็ดแล้วก็เลือกเป็นกาแฟดำกาแฟนมร้อนหรือเย็นได้
อืม อืมอันไหนขายดีเหรอคะ
Best seller จะเป็น Before Sunrise ค่ะ
อืมอันนี้ไหมเออได้ค่ะ
รับเป็นร้อนหรือเย็นดีคะ
เป็นเย็นค่ะ
เป็นเย็น รับเป็นกาแฟดำหรือกาแฟนมคะ
นมดีกว่า
ได้ค่ะ เรามีหน้าร้านอยู่ที่เจริญกรุง เจ็ดสิบสองทับหนึ่งในโรงแรมสลินค่ะ แล้วก็จะมีอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ถนนดินสอในโรงแรม Baan Tuk Din ค่ะ
อืม
ค่ะดูเมนูด้านนี้ได้นะคะ กาแฟของเราจะเป็น signature จะเป็นกาแฟผสมชาค่ะ ของลูกค้า ตัวนี้จะ ไทย ที่
ยัง
ยังครับ